สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ว่าในภาษาอังกฤษ อวัยวะของเราแต่ละส่วนเนี่ยเรียกว่าอะไรค่ะ Body parts body parts เนื้อหาที่เราจะเรียนกันจะอยู่ใน unit ที่สองแล้วนะคะเด็กๆ ชื่อของ unit ที่สองก็คือ The Amazing Body The Amazing Body คำว่า amazing นะคะ amazing แปลว่าน่าอัศจรรย์ น่าพิศวงนะคะ ความประหลาดใจค่ะ Body ก็คือร่างกายนะคะเด็กๆ ความน่าพิศวง น่าอัศจรรย์ของร่างกายนั่นเองค่ะ เนื้อหาจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบแปด ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ สิบแปด ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะอ่านคำศัพท์ในหน้าที่ สิบแปด ด้านล่างทั้งสี่คำให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามครูด้วยค่ะ มาเริ่มที่คำแรกค่ะ อ่านตามครูนะ Head head hand hand arm arm leg leg มาดูความหมายของคำแรกค่ะ head ก็คือศีรษะหรือว่าหัวนะคะ ต่อไปค่ะ hand hand แปลว่ามือค่ะ คำที่สามนะคะ arm arm ก็คือแขนค่ะ คำที่สี่ค่ะ leg ขานะคะ leg หมายถึงขาค่ะ หลังจากนั้นนักเรียน เลื่อนไปดูในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบเก้า นะคะ หน้าที่ สิบเก้า exercise ที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยค่ะ ตั้งใจอ่านคำศัพท์เรียนหนังสือนะคะเด็กๆ
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Neck, teeth, shoulder, stomach, toe, bone, heart, muscles, brain, body.
นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละคำค่ะ มาเริ่มที่คำแรกนะคะ neck neck หมายถึงคอค่ะ คำที่สองนะคะ teeth teeth หมายถึงฟันหลายซี่นะคะ shoulder shoulder ก็คือหัวไหล่ไหล่ของเรานั่นเองค่ะ stomach stomach หน้าท้องนะคะ หรือว่ากระเพาะอาหารค่ะ ต่อไปค่ะ toe toe หมายถึงนิ้วเท้านะคะ bone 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 ก็คือกระดูกค่ะ heart heart หัวใจค่ะ muscles กล้ามเนื้อนะคะ brain brain คือสมองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ body body แปลว่าร่างกายค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบเก้า ค่ะ ข้อที่สอง ครูให้คำศัพท์กับนักเรียนมาแล้วนะคะ แปด คำค่ะ ให้นักเรียนเติมให้ตรงกับอวัยวะส่วนนั้นๆด้วยนะคะ มาดูที่คำแรกค่ะ นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ head head neck neck stomach stomach leg leg foot foot toe toe arm arm shoulder shoulder นำคำศัพท์ทั้งแปดคำนี้นะคะ เติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ เขียนข้างหลังหมายเลข หนึ่งถึงแปด เลยค่ะ มีช่องว่างไว้ให้แล้วนะคะ ครูย้ำการบ้านของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครูให้ทำการบ้านในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบเก้า ข้อ สอง นะคะ นำคำศัพท์ที่ครูให้มา เติมให้ตรงกับอวัยวะส่วนนั้นๆด้วยค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด แปด คำนะคะ กับ แปด ข้อ นักเรียนเขียนลงไปในหนังสือเรียนด้วยดินสอค่ะ ลายมือเรียบร้อยสวยงามนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นนักเรียนส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของปุ๊เท่านั้นนะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ ค่ะ สอบถามครูปุ๊มาได้เลยนะในไลน์ส่วนตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะเด็กๆ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย